เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการติดตั้งของคิ้วล้อหน้า Y การถอดน็อตในขั้นตอนแรกนะครับเรามานับน็อตตรงนี้ก่อนเลย อันนี้ครับเราจะนับกิ๊บตัวแรกตัวนี้เป็นตัวที่1นะนับไปเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ทั้งหมด13ตัว หลังจากที่เราถอดกิ๊บทั้งหมด13ตัวแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอากิ๊บทองตัวนี้นะครับ ใส่ไว้ด้านหลังในตำแหน่งที่2นะครับไล่ไป2 3 4 5 6 7 8 9 10ถึงตำแหน่งที่10ตรงนี้เราใช้กิ๊บทองตัวนี้นะครับ และ2ก็คือทำความสะอาดพื้นผิวของตัวรถนะฮะไม่ให้มันมีฝุ่น เพื่อที่เราจะติดเทปนะฮะให้มันแนบให้มันแน่น ขั้นตอนนี้นะครับระวังด้วยเรื่องของสร้อยแหวนนะฮะแล้วผ้าห้ามใช้น้ำมันนะฮะ มันจะทำให้เกิดริ้วรอยได้นี่ต้องระวัง หลังจากทำความสะอาดนะครับแล้วก็เอาชิ้นงานของเราคิ้วล้อด้านหน้านะฮะวางทาบกับตัวรถนะครับวางทาบไปนะฮะให้ดูรูให้ตรงนะครับแล้วก็เราจะเอาดินสอสีนะครับที่ลบได้ วาดตามรอยของ คิ้วล้อนะครับเพื่อที่จะทาน้ำยาไพรเมอร์นะครับเดี๋ยวให้เจ้าที่ลองวาดให้ดูนะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราใช้น้ำยาไพรเมอร์นะฮะของ 3M แล้วก็ฉีกซองแล้วก็ทาตามตำแหน่งที่ เส้นที่เราวาดไว้ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ดึงเทป ตรงหัวนะฮะ ข้างละประมาณ5เซนนี่ ด้านบนกับด้านท้าย ข้างละ5เซนโอเคพอแล้วครับ ชิ้นนี้ด้วยฮะ โอเค ขั้นต่อไปคือเอาคิ้วล้อนะฮะ วางทาบกับตัวรถในตำแหน่งเดิมที่เรามีเส้นของ ชอล์กที่เราขีดไว้นะครับ จัดรูปทรงให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการไขน็อตสกรูเข้าไปในตำแหน่งที่เราลองกิ๊บไว้นะครับ ไขทุกตัวนะครับ จัดรูปทรงให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราถึงดึงเทปกาวมา เราก็ประกบชิ้นเล็กของเรานะฮะเข้าที่ตามเส้นเดิมนะครับ นี่ แล้วก็ดึงเทป ลอกกาวติดนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับเราก็เอาบัตรโคลนนะฮะใส่ในตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็ใช้น็อตยึดเข้าไปครับ การติดตั้งคิ้วล้อหลังนะครับเราต้องถอดกิ๊บของคิ้วล้อทั้งหมด 11 ตัวนะครับนี่ตัวที่1นะครับก็ไล่ไปเลย 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ตัว หลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้กิ๊บทองเหมือนเดิมครับ สอดเข้าไปที่ตำแหน่งที่1นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวใส่กิ๊บทองตัวนี้นะครับ9ตัว ต่อไปก็คือทำความสะอาดพื้นผิวไม่ให้มีฝุ่น นะฮะเพื่อจะได้เราจะได้ทา primer นะฮะจะได้ให้กาวเทปตรง double tape ครับ 3M ก็ให้ติดกับตัวรถ ขั้นตอนต่อไปครับเอาชิ้นงานด้านท้ายนะครับ วางทาบกับตัวรถนะครับในตำแหน่งที่ถูกต้องนะฮะเนี่ย แล้วก็วาดเส้นในตำแหน่งที่ เราจะต้องติดเทปเพื่อที่เราจะ ทา primer ขั้นตอนต่อไปคือทาน้ำยา primer นะครับอยู่ภายใต้เส้นของสีชอล์กที่เราขีดไว้ ขั้นตอนต่อไปคือดึงหัวเทปกับท้ายเทปนะครับไว้ประมาณสัก5เซนถึง10เซนนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เอาคิ้วล้อนะครับมาวางท่าไปนะฮะให้ดูรูให้ตรงนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการไขน็อตสกรูเข้าไปในตำแหน่งที่เราลองเก็บไว้นะครับ ไขทุกตัวนะครับขั้นตอนต่อไปก็ดึงเทปนะครับ เรียบร้อยแล้วครับติดตั้งคิ้วล้อ Ranger นะครับในรุ่น Wildtrak นะฮะเป็นคิ้วล้อ6นิ้วนี่เดี๋ยวชมเลยครับ
ก็ไม่ต้องอะไรเดี๋ยวผมไปเคลียร์ ผมว่าขายได้
แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ